สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้ป้อมซ่าก็ไม่ได้ทำคลิปยาวๆให้พี่เพื่อนๆได้ชมเนาะก็มาอัปเดตนี่แหละ ดอกไม้กับผักของเราที่ปลูกไว้เนาะจริงๆแล้วมันก็เริ่มโตพอสมควรเนาะอย่าง มะเขือเทศเนาะเนี่ยใบกำลังมาแล้ว เพราะว่าเขาแดดเขาก็กำลังมาแล้วก็น่าจะ แยกไปปลูกได้แล้วเดี๋ยวถ้าวันไหนป้อมซ่าก็ว่างก็คือเดี๋ยวต้องแยกกระถางเขาไปปลูกอันนี้คือข้าวโพดเริ่มโตแล้ว สูงแล้วแต่คิดว่ายังเอาออกข้างนอกไม่ได้นะคะข้าวโพดเพราะว่าเขายังหนาวอยู่เนาะก็อันนี้ก็เป็นดอกดาวกระจายเนาะอันนี้ก็เป็นดอกไม้ มันชื่ออันลัสบลูม นี่อันนี้ก็เป็นดอกไม้ แต่ผักของเรามันจะมีผักหน้าหนาวเนาะที่แบบว่า พอถึงหน้าร้อนเสร็จปุ๊บเราสามารถเอาเข้าไปหว่านได้เลยอันนี้ก็มะเขือเทศเป็นคนละสายพันธุ์กับพันธุ์นี้นะคะพันธุ์นี้ก็อีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็เป็น นี่กระเทียมที่เราเพาะไว้เนาะ ก็จริงๆแล้วก็เอาลงได้แหละแต่ว่ารอให้มันอากาศร้อนก็เอาให้เขาแตกหน่อออกมาเยอะสักนิดนึงเราค่อยเอาไปลงก็ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวป้อมซ่าจะพาเพื่อนๆไปดูไอ้ที่เพาะไว้ข้างนอกเนาะ นี่ อันนี้นอกบ้านอากาศค่อนข้างเย็นแต่เป็นเหมือนบ้านกระจกอะเนาะ อันนี้คะน้าก็เริ่มมาแล้ว คะน้าเริ่มงอกแล้วนะคะ ต้องเอากระดาษออกให้เขาก่อน ก็อันนี้ก็จะเป็นสลัด สลัดก็เริ่มมาแล้ว อยู่ตรงนี้จะโดนแดดแต่ตอนกลางคืนจะหนาวนิดนึงแต่สลัดเขาค่อนข้างจะทนหนาวได้ดีพอสมควรเพราะว่าเขาชอบอากาศค่อนข้างที่จะเย็นมันก็เลยอัตราการงอกก็เลยเร็วนิดนึงเนาะ อย่างอื่นก็แล้วแต่ดอกไม้แล้วแต่พันธุ์เนาะ อันนี้ก็ยังไม่ขึ้นอาจจะเป็นที่มันหนาวนิดนึงแต่ว่าในบ้านป้อมซ่าตรงที่เป็น ไฟสำหรับปลูกต้นไม้นะมัน อันนี้งอกแล้วค่ะถั่ว กำลังงอก เราเอาผ้าคลุมเอาอันนี้คลุมไว้นิดนึงแต่ก็จะมีรูอยู่คลุมไม่ให้โดนแดดนิดนึง โอเคเรามาดูตรงนี้ ปลูกไปทั่ว มาแล้ว เดี๋ยวต้องเอาน้ำมารดอันนี้ก็เป็นสลัดนะคะ เป็นสลัด อันนี้ก็มาแล้วอ้าวเราไม่เอากระดาษออกให้เขา กลายเป็นเขาล้มอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอากระดาษออกเดี๋ยวเขาเจอแดดแล้วเขาก็ขึ้นมาเอง อันนี้ก็ ยังไม่งอกที อันนี้อะไรเอ่ยชื่อเขา อ๋อสปีนัส เดี๋ยวให้เขางอกก่อนเราค่อยเอาอันนี้ออกแต่สลัดแต่ตัวนี้เอาออกได้แล้วเอากระดาษออกได้แล้วให้เขาได้เจอเดี๋ยวป้อมซ่าก็เอาน้ำมารดเขาเนาะ ก็วันนี้มาอัปเดตสั้นๆคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้รับชม ผักที่ป้อมซ่าเพาะไว้เดี๋ยวจะไปเพาะอีกข้างในเพิ่มอีก จะไปเพาะ ไว้เพิ่มก็คือ พวกเนี่ยค่ะ พวกเนี้ยที่เรายังไม่ได้เพาะนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเพาะเพิ่ม ก็ใจเย็นๆรอพื้นที่กับนี่ ผักเดี๋ยวเราจะพอเพิ่มคือมันผักมันมีค่อนข้างเยอะรวมทั้งดอกไม้ด้วยปีนี้ป้อมซ่าไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะ ก็เดี๋ยวเอา เพาะดอกไม้เพิ่มแล้วถ้าเพื่อนๆได้ติดตามช่องของป้อมซ่าเนาะปีนี้ก็จะได้เห็นแบบดอกไม้สวยๆในสวนเยอะแยะมากเลยเราจะพยายามปลูกดอกไม้ที่หลากหลายเพาะไว้แล้วไปปลูกแต่บางอย่างเนี่ยมันก็ ปลูกได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะว่ามันเขาจะมีทาก ดอกไม้บางอย่างเนี่ยทากชอบเป็นพิเศษถ้าเอาลงปลูกกับพื้นเลยเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยเพราะทากกินเนาะคลิปนี้ป้อมซ่าก็ไม่มีอะไรนะคะก็มาอัปเดตดอกไม้กับผักที่เราปลูกไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะเขาก็ กำลังเจริญงอกงามแต่ว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวป้อมซ่าจะมาแยกอันนี้ มะเขือเทศใส่กระถางไว้ก่อนเพราะเขาเริ่มโตแล้ว มะเขือเทศเนาะ แต่ไม่รู้ว่าอัตราการ โตของเขาหรือเราจะได้กินนี้เรายังไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงโอเคคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะอย่าลืมเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ